สวัสดีค่ะทุกคนเอาใหม่ ถึงแม้จะยังไม่มีคนดูวิดีโอนี้นะ แต่ว่าก็ขอโทษนะที่ อัปโหลดวิดีโอช้า ลูกไม่สบาย แล้วก็วันนี้อยากจะมาพูด เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันชอบและ มีความสุขในช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาที่อยู่เกาหลี
อะไรชอบอะไร สบายอะไรเกาหลีชีวิตสบายอะไร
สิ่งที่ชอบในเกาหลีก็คือ โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้ชีวิต เราอาศัยอยู่ที่ กรุงโซล
จามชิล 롯데월드 ใกล้
ก็มีโรงพยาบาลเยอะ
ๆตั้ง จงคิดว่าใช่ไหม
มีโรงพยาบาลเยอะแล้วก็สะดวกสบาย แต่ว่าจริงๆแล้ว มีเหตุเราต้องมีเหตุที่ต้องย้ายมาที่คยองกิโด ก็คือ ย้ายบ้านมาที่คยองกิโดที่ยงอิน ตอนนี้ก็ ถามว่าโรงพยาบาลดีไหม ดี ที่เกาหลีเราคิดว่าโรงพยาบาลที่ไหน ดีเหมือนกันหมด แล้วก็มีเยอะ
มาทำไมยงอินมาทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
มาทำไม
ก็มีลูก สองคน ก็เลยต้องย้ายบ้านเพราะว่าที่โซลนี่บ้านเล็กมาก
ยงอินโซล ไทยแลนด์กรุงเทพพัทยาเท่ากันไหมอะ
อืม เท่ากัน ระยะทาง
พัทยา พัทยาไป1 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงใช่ไหม
2 ชั่วโมง ก็เหมือนโซล มายองอิน1 ชั่วโมง ไม่ไกลมาก ประกันภัยนี่ทุกคนได้ไหม
ได้ ทำงานประกันภัยมี 그냥ทำงาน ไม่ทำก็ได้มีแต่ว่าทุกต้นทุกตัวตั้งให้ตรง ทำงานประ
ซื้อประกันซื้อ
ทำงานไม่มีทุกตอนทุกตอนตั้งให้คนเดียวตั้งให้ตรง ครอบครัวกันด้วยกันตั้งให้ แต่ว่าทำงานคือมันทำงานบริษัทครึ่ง ทำงานคนครึ่งคือ50% 50%ตั้งให้
อืม
โรงพยาบาลไปทุกคนคนเกาหลีทำได้
อืม
จนทำได้ <laughs> อบบ้านด้วยกัน ต้องอะไรมีสบายอะไรชอบ
ก็คือ ที่บ้านไงเกาหลีที่บ้านก็คือผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเกาหลีหรือว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่แต่งงานกับคนต่างชาติก็คือ ก่อนหน้านี้7 ปีใช่ไหมแต่งงานแล้วจดทะเบียน
อืม แต่งงานเอกสารเอกสาร
จดทะเบียนสมรสแล้วก็
แต่แต่งงานไม่ใช่แต่งงานเอกสารทำ
ใช่จดทะเบียนสมรสแล้วก็ สามารถยื่นเอกสาร ขอ อยู่ ที่บ้าน โครงการอะไรนะชื่อโครงการอะไรนะ LAG เหรอ
LH
LHC
อืม
อืมนั่นแหละ สามารถยื่นได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือว่าคนที่แต่งงานกับ
คนแต่ว่า
ต่างชาติ
โชคดีจำเป็น
อืม
근데ลูก
แต่ว่าแล้วแต่ดวงด้วยเพราะว่าก็ต้องแข่งกัน ใช่ไหม
ลูกสามคนสองคนหนึ่งคน
อืม
แต่ว่าสามคนมีลูกสามคนมีเร็วเร็ว
ถ้าแบบมีครอบสมาชิกมีครอบครอบครัวมีสมาชิกเยอะอย่างนี้ก็จะถูก คัดเลือกให้ได้แบบให้ได้ก่อน เขาก็มีเกณฑ์ในการให้อยู่
ต้อง
บ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ เป็นของโครงการนี้เหมือนกันแล้วก็ เราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะเอาบ้านขนาดเท่าไหร่หรืออะไรที่บ้านอยู่ตอนนี้ก็คือสามห้องนอน ก็ใหญ่ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าที่อยู่กรุงโซล ก็คือ มาใช้ชีวิตที่นี่
ตกใจเหรอ
หืม
เกาหลี บริษัทให้ตกใจอะ
ตกใจดิ
ไทยไม่มีนะ
ไทยแลนด์ไม่มี
แต่งงาน
ไม่มีแต่งงานก็เสร็จ
คนช่วยให้ไหม ช่วยให้ไม่มี
ไม่มี ไทยแลนด์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ถ้าแต่งงานหรือไม่แต่งงาน ไม่เกี่ยวไม่ช่วย
คุณ แต่งงานคนแต่งงานทำแล้วคุณ บ้านไม่มีทำยังไง ซื้อไม่ได้อะ
บ้านไม่มีก็ไม่เห็นหรอรถไฟนอน
อันนี้ไม่ใช่แต่งงาน คนแต่งงานทำแล้ว คุณ
<laughs> ไม่สนใจคน
ตั้งเองบ้านจำเป็นนะ
บ้านจำเป็น ก็ คุณก็ต้องมีที่อยู่ดิที่อยู่ยังไงคุณทำงานทำอะไร คุณก็ต้องหาเองชีวิต คนไทยแลนด์ ไม่ได้สนใจอะ
อืม
คนไม่ได้สนใจรัฐบาลไม่ได้สนใจว่าคุณจะมี แต่งงานแล้วคุณจะมีบ้านหรือไม่มีบ้าน มีรถไม่มีรถไม่สนใจ
จริงๆตังค์ไม่มี แต่งงานไม่
เกาหลีก็คือช่วยให้สามารถเรายื่นเอกสารได้ภายใน7 ปีแรกที่แต่งงานกัน มีทะเบียนสมรสสามารถยื่นได้แล้วบ้านก็จะราคาถูกกว่า
ถูกมาก
ถูกกว่าที่
จริงๆถูก
ถูกกว่าแล้วก็ ครั้งแรกตังให้ค่ามัดจำก็จะถูกกว่าปกติใช่ไหม
ถูกถูก
แต่ว่าที่นี่ก็คือจะถูกกว่าปกติ ปกติที่อื่นก็จะแพงกว่าเนาะถ้าเราไปอยู่เอง ถ้าไม่ได้เข้าโครงการนี้นะ มีขั้นตอนของการยื่นเอกสารอยู่นะเผื่อบางคนยังใครยังไม่รู้ เผื่อมีคนไม่รู้ไง ก็วันนี้ก็อยากจะพูดประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.